ช่วง Modern Food Good Kitchen
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ Modern Food Good Kitchen ขอนำเสนอ เต้าหู้ทะเลทรงเครื่อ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 ง เริ่มต้นนะคะ พอบอกว่าเป็นเมนูในส่วนของการทำเต้าหู้ทะเลทรงเครื่องเรามาเตรียมตัวในเรื่องของเต้าหู้กันก่อนเลยก็แล้วกันเต้าหู้เนี่ยนะคะ เป็นเต้าหู้อย่างนี้ หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาชุบแป้งนะคะ ล้างมือก่อนนะคะ จริงๆแล้วเมนูนี้ให้คุณลูกช่วยทำได้นะคะตอน เนี่ยค่ะกิ้งๆเต้าหู้อย่างเงี้ย จากนั้นนะคะ เราก็นำทอดเลยค่ะทอด เอาละค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะพลิกให้ครบทุกด้านนะคะ ทอดพอให้เหลืองสวยๆนะคะ เมื่อเหลืองสวยอย่างนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาพักนะคะ สะเด็ดน้ำมันอย่างนี้ เวลาเตาเราพักเนี่ยเห็นไหมคะว่าส่วนอื่นเนี่ยบุ๋มสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างคุ้มค่ามากๆ เอาของวางอะไรวางได้โดยที่ไม่มีความร้อนอะไรเลย
คุณผู้ชมครับ เตาไฟฟ้าดีไซน์ทันสมัยที่เห็นอยู่นี้ เรื่องความร้อนเราก็สามารถปรับอุณหภูมิตามความต้องการได้ด้วยตนเอง แถมยังมีหัวเตาให้เลือกใช้ได้ถึง สี่ หัว ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำอาหารได้ดีทีเดียวเลยล่ะครับ
เอาละจากนั้นเราก็นำมาจัดเรียงใส่จานสวยๆอย่างนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับเต้าหู้ของเรา และหลังจากนั้นเราก็มีในส่วนของผักต่างๆ รวมถึงเห็ดด้วยที่เราเราลวกไว้แล้วนะคะ เรามาลุยกันเลยนะคะ ตกแต่งโดยใช้บรอกโคลีที่ลวกไว้เรียงสวยๆอย่างนี้นะคะ
Q-tip steady rocking on your
สีสันสวยงามชอบจริงๆเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำน้ำราดกันนะคะ ก็จะได้เมนูอร่อยๆอีกขั้นหนึ่ง ระดับเหลา จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันเล็กน้อย เริ่มจากกระเทียมผัดกระเทียมก่อนเลยนะคะ ตอนแรกดิฉันเปิดไฟแรงก่อนนะคะ แต่พอสักพักหนึ่งดิฉันเปิดเป็นไฟกลางแล้วนะคะ เพื่อปรับไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ซะก่อนก่อนที่กุ้งกับปลาหมึก จะได้รับการลงโทษ จัดไปเลยลูก ลงไปซะ แม่ไม่ยั้งมือเลยดิฉันชอบขลุกขลิกขลุกขลิกไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะมาก เป็นคนชอบอย่างนั้นนะคะ พอสุกได้ที่นะคะ ไม่ต้องรอให้สุกมากนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของเครื่องปรุงรสกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย นะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยว จากนั้นก็ผัดไปอย่างนี้นะคะ ดูเป็นน้ำแดงออกมานิดๆแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ในส่วนของ น้ำแป้งมัน นะคะ เพื่อเพิ่มความเหนียวในส่วนของน้ำซอสของเรานี่เหนียวข้นขึ้นมาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ดิฉันก็ให้เหมือนเหลาภัตตาคารเข้าไปทุกที
แหมพี่บุ๋มครับ ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอด ก็สะดวกสบายง่ายดายขนาดนี้ เสริมให้เมนูในวันนี้ดูดีขึ้นเป็นกองว่าไหมล่ะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะเต้าหู้ทะเลทรงเครื่องฝีมือของบุ๋มเองค่ะ เมนูง่ายๆอย่างนี้สามารถทำได้ที่บ้านนะคะแหม เครื่องครัวก็สวยทันสมัยอย่างนี้ใช้งานง่ายทำงานง่ายเช่นเดียวกันค่ะเอาเป็นว่าในช่วงหน้านะคะจะมีเมนูอร่อยๆแน่นอนจากคุณยิมแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
Cause I ain't gang, yeah, get it, get it. Chicka, uh, chicka, uh, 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 it's what I am. Chicka, uh, chicka, uh.
สนับสนุนความอร่อยโดย เฮเฟเล่ Functionality for You
Time, man, I gotta keep a level, man. Got a girlie looking at me, peeping at my moves, man. No time to waste when you up in the